สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องโตลงกรุงมีเหรียญดีมีมงคลมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้มาใกล้ตัวหน่อยนะครับ ผมเชื่อได้ว่าทุกบ้านน่าจะมีเหรียญที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้นะครับ นี่ครับเป็นเหรียญพ.ศ. 2540 เป็นเหรียญ10 บาท2สีนะครับ เป็นเหรียญหายากครับ วันนี้จะมาคุย5เหรียญที่หายากนะครับ เหรียญ10 บาทนี้ตอนนี้หายากอันดับ9ครับ เพราะว่าผลิตเพียงแค่ 9,310,600 เหรียญเท่านั้นเองนะครับ ส่วนเหรียญต่อไป เป็นเหรียญที่2นะครับ เป็นเหรียญ10 บาทปีพ.ศ. 2541 ครับ นี่พ.ศ. 2541 อยู่ที่อันดับ3ครับตอนนี้ อันดับ3นะครับผลิตเพียง 970,000 เหรียญเท่านั้นเองครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมคิดดูนะครับว่าประชากรเรามีทั้งหมดเกือบ60 ล้านคนนะครับ ไม่ใช่ฮะ67 กว่าล้านคนนะครับ ตอนนี้ ผมเชื่อได้ว่าค่อนข้างจะหายากแน่นอนนะครับ จริงๆแล้วอันดับหนึ่งนั้นนะครับเป็นปีพ.ศ. 2533 ผมว่าน่าจะตัดออกได้แล้วครับเพราะมันไม่น่าจะมีแล้วครับยกอันดับ จาก 1 มาเป็น0เลยนะครับร่นจากอันดับ2เหรียญปีพ.ศ. 2531 นะครับน่าจะไปอยู่อันดับ1ได้แล้วนะครับ นี่ความคิดผมเฉยๆนะครับ ต่อไปครับผม ต่อไปจะเป็นเหรียญ10 บาทปี 2542 ครับท่านผู้ชม ปี 2542 ตอนนี้อยู่ที่อันดับ4นะครับผลิตเพียง 1,030,000 เหรียญแค่นั้นเอง นะครับ ผมเชื่อได้ว่าทุกท่านน่าจะมีกันที่บ้านนะครับลองไปค้นหากันดูนะครับ นี้เหรียญถ้าอยู่สภาพอย่างนี้นะครับ แต่ว่า แต่ละเหรียญจะราคาไม่เท่ากันนะครับที่จะรับซื้อ เหรียญต่อไปนะครับก็จะเป็นเหรียญพ.ศ.
2543 ครับ 43 นี้อยู่ที่อันดับ 6 นะครับ ผลิตแค่ 1,666,000 เหรียญ นะ เหรียญถ้าสภาพสวยๆ งามๆนะครับนะก็พูดคุย กริ้งกลางกันมาได้นะครับ ถ้าใครมีนะครับ มี 5 เหรียญ 10 เหรียญนี่ก็เป็น ค่าใช้จ่ายค่าอาหารกับข้าวได้เลยนะครับนะ เหรียญสุดท้ายครับ เป็นเหรียญพ.ศ. 2544 นะครับ ซึ่งตอนนี้อยู่ที่อันดับ 8 นะครับ อันดับ 8 นี้คือยังนับปี 2533 อยู่นะครับ ยังไม่ตัดออกนะครับ แต่ถ้าตัดออกก็อยู่อันดับ 7 เลยนะครับ เหรียญปี 2544 ผลิตเพียง 2,060,000 เหรียญเท่านั้นเองครับท่านผู้ชม ค่อนข้างจะหายากนะครับ 2 ล้านเหรียญจากประชากร 67 กว่าล้านคน ท่านผู้ชมคิดดูนะครับ ถ้าเทียบเปอร์เซ็นต์ออกมาแล้ว ก็ค่อนข้างจะหายากอยู่เหมือนกันนะครับ แต่เชื่อได้ว่าผมว่าหลายบ้านอาจจะมีครับ ลองกลับไปรื้อกระปุกหรือตู้ลิ้นชักดูนะครับเผื่อเจอสัก 5 เหรียญ 10 เหรียญนะครับ ซื้อกับข้าวได้หลายวันเลยนะครับ ใครมีติดต่อมาขายได้นะครับ แต่ละเหรียญจะราคาไม่เท่ากันนะครับ ไม่สามารถจะระบุราคาตอนนี้ได้นะครับ เพราะอนาคตราคาอาจเปลี่ยนแปลง ติดต่อมาได้ที่ช่องโตหลงกรุงนะครับ ติดต่อผ่าน Facebook นะครับ เอาละครับสำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณท่านผู้ชมมากๆนะครับ สวัสดีครับ